ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เราพบว่ากงหมิงถูกตามล่าเมื่อห้าหมื่นปีก่อนและเขาก็หนีเข้าไปในทะเลหมอกดาราแต่หลังจากนั้นก็ไม่มีร่องรอยใดๆอีกภารกิจของพวกเจ้าคือไปที่ทะเลหมอกดาราเพื่อค้นหากงหมิงและชิงผลไม้มังกรฟีนิกซ์มาจากเขาหวางหยวนพูดอย่างลวกๆพวกเขาต้องไปที่ทะเลหมอกดาราเพื่อค้นหากงหมิงและแย่งชิงผลมังกรฟีนิกซ์จากเขาทุกคนตกตะลึงเมื่อได้ยินเขาพูดถึงทะเลหมอกดาราแม้แต่เจียงวู่เฉิงยังสั่นสะท้านทะเลหมอกดาราก่อนที่เจียงวู่เฉิงจะออกจากดินแดนนภาลัยศิษย์พี่ของเขาเสวี่ยหลิงเทียนได้มอบแผนที่ดวงดาวที่มีรายละเอียดอย่างที่สุดซึ่งมันได้บันทึกดินแดนต่างๆของโลกอนันต์รวมถึงสถานที่ที่อันตรายตามธรรมชาติอีกมากมายในบรรดาสถานที่ที่อันตรายตามธรรมชาติมีทั้งหมดห้าแห่งที่มีชื่อเสียงสถานที่ทั้งห้าแห่งนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นสถานที่ที่อันตรายที่สุดห้าแห่งในโลกอนันต์แม้แต่ปรมาจารย์เต่าก็ยังต้องหวาดกลัวในสถานที่เหล่านี้ทะเลหมอกดาราเป็นหนึ่งในห้าสถานที่อันตรายอันดับที่สองเจียงวู่เฉิงได้อ่านข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่อันตรายทั้งห้าอย่างละเอียดทะเลหมอกดาราหรือที่เรียกว่าทะเลสิ้นสลายเป็นสถานที่ที่แปลกมากใครก็ตามที่อยู่เหนือกว่าขอบเขตปรมาจารย์เต๋าจะไม่สามารถเข้าไปได้ปรมาจารย์เต๋าที่พลังหลายคนพยายามสำรวจทะเลหมอกดาราแต่ทันทีที่พวกเขาก้าวไปในนั้นพวกเขาก็จะออกมาโดยธรรมชาติหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็สำรวจได้เพียงรอบนอกเท่านั้นสำหรับผู้เชี่ยวชาญขอบเขตอนันต์หรือขอบเขตศักดิ์สิทธิ์พวกเขาสามารถเข้าไปข้างในได้อย่างไรก็ตามไม่มีใครเคยได้ออกมาเพื่อให้ได้มาซึ่งโอกาสหรือความอยู่รอดผู้เชี่ยวชาญหลายคนพยายามหลบหนีเข้าไปในทะเลหมอกดาราแต่ก็ไม่เคยมีใครออกมาได้ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความน่ากลัวและลึกลับของมันเจียงวู่เฉิงไม่ได้คาดหวังว่าภารกิจระดับนรกจะอันตรายเช่นนี้และเขาก็ต้องไปยังทะเลหมอกดาราจิ่วซุ่งหลีหลิงหลงและซุยจินก็มีสีหน้าซีเซียวหลิงหลงและซุยจินถึงกับเสียใจที่ยอมรับงานระดับนรกนี้อย่างไรก็ตามมันสายไปแล้วที่จะกลับไป ตอนนี้พวกเขาได้พบกับจักรพรรดินีเล้งและเรียนรู้เกี่ยวกับภารกิจตอนนี้เจ้ารู้แล้วว่ามันเกี่ยวกับอะไร จักรพรรดินีเล้งยืนอยู่บนขั้นบันไดขณะที่มองดูพวกเขาแน่นอนว่าภารกิจนี้ไม่ธรรมดาดังนั้นข้าจะให้เวลาพวกเจ้าหนึ่งปีในการเตรียมตัวในช่วงปีนี้เจ้าสามารถทำอะไรก็ได้ที่ต้องการในเวลาที่เหลืออยู่จักรพรรดินีเล้งโบกมือและพลังที่สี่ก็ตกลงมาที่องครักษ์ทั้งสี่มันทำให้พวกเขาไม่มีโอกาสจะตอบโต้รัศมีทั้งสี่ถูกฝังอยู่ในร่างกายของพวกเขาข้าส่งพลังเข้าไปในร่างกายของพวกเจ้าในช่วงหนึ่งปีนี้พวกเจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้เปิดเผยเนื้อหาของภารกิจนี้แก่ผู้ใดและทุกคนต้องมุ่งหน้าไปยังทะเลหมอกดาราเมื่อหมดเวลาหากเจ้าไม่ทำตามพลังที่จะฆ่าเจ้าโดยตรงจักรพรรดินีเล้งกล่าวอย่างเย็นชาเมื่อได้ยินเช่นนี้เจียงวู่เฉิงและอีกสามคนก็ตกตะลึงจักรพรรดินีเล้งร้ายกาจอย่างแท้จริงนางบังคับให้พวกเขาต้องปฏิบัติภารกิจด้วยพลังด้วยพลังนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะยกเลิกจักรพรรดินีเล้งพูดต่อนอกจากนี้เมื่อพิจารณาว่าภารกิจนี้สำคัญมากและเพื่อให้เจ้ามีโอกาสที่มากขึ้นในการทำภารกิจให้สำเร็จข้าจะเสนอรางวัลล่วงหน้าให้กับเจ้าเมื่อได้ยินเช่นนี้องครักษ์ทั้งสี่ตื่นเต้นกับการได้รับค่าตอบแทนก่อนเวลาพวกเขาก็เงยหน้าขึ้นมาอีกครั้ง สำหรับภารกิจนี้พวกเจ้าแต่ละคนจะได้รับอาวุธจักรพรรดิ อาวุธจักรพรรดิ ดวงตาของจิ่วซุย หลิงหลงและซุยจินส่องประกายภายใต้สถานการณ์ปกติ มีเพียงปรมาจารย์เท่านั้นที่มีอาวุธจักรพรรดิผู้เชี่ยวชาญขอบเขตอนันต์เพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะมีมันมีเพียงผู้เชี่ยวชาญขอบเขตอนันต์ที่มีความแข็งแกร่งระดับสวรรค์และจ่ายด้วยเงินมหาศาลเท่านั้นที่จะได้รับอาวุธจักรพรรดิแน่นอนว่าผู้ที่มีภูมิหลังที่ดีเพียงพอก็สามารถมีได้เช่นกันดังนั้นอาวุธจักรพรรดิจึงเป็นความหวังที่เป็นไปได้ยากสำหรับผู้เชี่ยวชาญขอบเขตอนันต์ในฐานะองครักษ์อินทรีโลหิตสามกรงเล็บจิ่วซุยหลิงหลงและซุยจินมีคุณสมบัติที่จะได้รับอาวุธจักรพรรดิแต่พวกเขาจำเป็นต้องจ่ายด้วยคะแนนที่มากเกินไปจนถึงขณะนี้ยังไม่มีผู้ใดครอบครองอาวุธจักรพรรดิพวกเขาโหยหาในอาวุธจักรพรรดิอย่างไรก็ตามอาวุธจักรพรรดิที่เหมาะสมจะทำให้ความแข็งแกร่งของพวกเขาดีขึ้นอย่างมากพูดสิเจ้าต้องการอาวุธจักรพรรดิแบบไหนจักรพรรดินีเล้งมองลงไปที่องครักษ์ทั้งสี่ด้านล่างจิ๋วซุยตอบจักรพรรดินีเล้งข้าต้องการหอกยาวที่หนักที่สุดเท่าที่จะมีได้ข้าต้องการแส้ยาวไม่มีข้อกำหนดอื่นใดตราบเท่าที่มันใช้งานง่ายหลิงหลงกล่าวซุยจินกล่าวต่อข้าต้องการกระบี่ที่มีความคมอย่างมากพวกเขาทั้งสามไม่ลังเลที่จะเลือกอาวุธจักรพรรดิที่เหมาะสมที่สุดสำหรับตน ซึ่งมันช่วยคลายความหวาดกลัวของพวกเขาที่มีต่อทะเลหมอกดาราได้เล็กน้อย แล้วเจ้า จักรพรรดินีเล้งมองไปที่เจียงวู่เฉิงด้วยสายตาที่เย็นชาของนาง เจียงวู่เฉิงขมวดคิ้วหลังจากที่เขาสังเกตถึงการมองของจักรพรรดินีเล้ง เขาก็ใคร่ครวญสักพักและพูดขึ้น จักรพรรดินีเล้ง ข้าอยากถามว่าข้าจะเปลี่ยนรางวัลได้หรือไม่ เพราะอาวุธจักรพรรดินั้นไม่มีประโยชน์สำหรับข้าเขากำลังพูดความจริงส่วนยี่อาจารย์ของเขาได้มอบดาบภูเขาโลหิตให้กับเขา ซึ่งมันไม่เพียงแต่ทรงพลังเท่านั้น มันยังมีความสามารถในการยับยั้งอีกด้วย อาวุธจักรพรรดิธรรมดาไม่สามารถเทียบกับดาบของเขาได้ดังนั้นเจียงวู่เฉิงจึงไม่ต้องการอาวุธอีก ดูเหมือนว่าเจ้าจะมีอาวุธจักรพรรดิที่เหมาะสมแล้ว จักรพรรดินีเล้งเหลือบมองเขาอย่างมีความหมาย ซึ่งมันทำให้ใจของเขาสั่นไหว เจ้าสามารถขอบางอย่างที่เทียบเท่ากับอาวุธจักรพรรดิได้ พูดมาสิว่าเจ้าต้องการอะไร จักรพรรดินีเล้งถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา เจียงวู่เฉิงจมอยู่ในความคิดตอนนี้เขามีภูเขาดาบโลหิตสำหรับการโจมตีและชุดเกราะอินทรีโลหิตสำหรับป้องกัน สำหรับสมบัติพิเศษอื่นๆเขาไม่ต้องการมันในปัจจุบัน เขายังมีทักษะลับมากมายหลังจากคิดอยู่กับตัวเองสักพักเจียงวู่เฉิงก็ตัดสินใจในที่สุดเขาถามขึ้นจักรพรรดินีเล้งข้าขอไปทะเลศักดิ์สิทธิ์อีกครั้งได้หรือไม่ทะเลศักดิ์สิทธิ์จักรพรรดินีเล้งเหลือบมองเขาและพยักหน้าเจ้าเป็นแค่ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นทะเลศักดิ์สิทธิ์จึงมีประโยชน์สำหรับเจ้ามากเนื่องจากเป็นเช่นนั้นข้าจะอนุญาตให้เจ้าเข้าไปอีกครั้งและขีดจำกัดของเวลาคือสองเดือนขอบคุณเจียงวู่เฉิงโค้งคำนับก่อนหน้านี้เนื่องจากการบ่มเพาะหนึ่งเดือนในทะเลศักดิ์สิทธิ์ความแข็งแกร่งของเขาจึงเพิ่มสูงขึ้นดังนั้นทะเลศักดิ์สิทธิ์เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อเขาตอนนี้เขามีโอกาสอยู่ที่นั่นเป็นเวลาสองเดือนแน่นอนว่าความแข็งแกร่งโดยรวมของเขาจะดีขึ้นอีกครั้งจักรพรรดินีเล้งโบกมือและทำให้วัตถุสามชิ้นปรากฏขึ้นหลังจากนั้นอาวุธจักรพรรดิทั้งสามก็ถูกส่งให้กับองครักษ์อีกสามคนเอาละไปเตรียมตัวเถอะจำไว้ว่าอีกหนึ่งปีต่อจากนี้พวกเจ้าต้องไปยังทะเลหมอกดาราจักรพรรดินีเล้งโบกมือและคนเหล่านั้นก็จากไปทันทีหลังจากเดินออกจากพระราชวังแล้วคนทั้งหมดก็เริ่มพูดถึงเรื่องนี้ ข้าไม่คาดคิดว่าภารกิจระดับนรกจะต้องไปที่ทะเลหมอกดารา ทะเลหมอกดาราคือทะเลแห่งการสิ้นสุด มันเป็นสถานที่อันตรายที่สุดอันดับสอง แม้ว่ามันจะอันตรายแต่ก็ยังมีความหวังริบหรี่ที่เราจะมีชีวิตรอดจิ๋วซุยหลิงหลงและซุยจินถอนหายใจ ภูเขาโลหิต ผู้บัญชาการฮงมองไปที่เจียงวู่เฉิงและกล่าว เจ้าหนู เจ้ากล้า แม้แต่จะหลอกข้า องครักษ์คนอื่นๆก็จ้องมองเจียงวู่เฉิงด้วยสีหน้าที่ซับซ้อนพวกเขายังคงตกใจกับเรื่องนี้ เจียงวู่เฉิงเป็นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์น่าเสียดายด้วยพรสวรรค์ของเจ้าเจ้าคงจะมีอนาคตที่สดใส แต่คราวนี้ เฮ้อ ผู้บัญชาการฮงถอนหายใจและกล่าว พวกเจ้าทั้งสี่ควรจะระวังตัวและพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเอาชีวิตรอด รับทราบ พวกเขาพยักหน้าเจ้าเตรียมตัวกันเถอะ ผู้บัญชาการฮงโบกมือและองครักษ์ทั้งสามยกเว้นเจียงวู่เฉิงก็จากไป ฮ่าฮ่าน้องสาม ในที่สุดหวางหยวนกอดไม่ได้ที่จะกอดเจียงวู่เฉิง พี่ใหญ่หวางหยวนข้าไม่ได้เจอท่านมาหลายปีแล้วและดูเหมือนท่านจะอ้วนขึ้นอีก เจียงวู่เฉิงหัวเราะและหยอกล้อ ข้าได้ยินมาว่าท่านเป็นหัวหน้านักเล่นแร่แปรธาตุของถังแห่งตะวันออก มันยอดเยี่ยมเสียจริงเจ้ารู้ได้อย่างไร หวางหยวนปล่อยตัวเจียงวู่เฉิงและมองไปที่เขา ข้าพบกับพี่สองที่เกาะเรดบัตเขาบอกข้า เจียงวู่เฉิงตอบ หวางหยวนเลิกคิ้วแล้วลากเจียงวู่เฉิงออกไป มาดื่มกันเถอะไม่ เจียงวู่เฉิงส่ายหัวและพูดอย่างเคร่งขรึม พี่ใหญ่หวางหยวน ข้ามีเรื่องจะถามท่าน พูดมาสิ หวางหยวนมีสีหน้าจริงจัง ท่านบอกว่าต้องใช้ผลมังกรฟีนิกซ์เพื่อปรุงโอสถสำหรับองค์หญิงท่านหมายถึงเล้งรู่เฉิงใช่หรือไม่ ตอนนี้สถานการณ์จากพิษดวงใจเหมันของนางร้ายแรงขึ้นหรือไม่ เจียงวู่เฉิงถาม ใช่มันร้ายแรงมาก หวางหยวนพยักหน้าเล็กน้อย หากไม่สามารถหาผลมังกรฟีนิกซ์ได้จะเกิดอะไรขึ้นกับนาง เจียงวู่เฉิงถามด้วยเสียงต่ำ หวางหยวนพูดตรงๆ หากไม่มีผลมังกรฟีนิกซ์ มันก็ไม่มีทางที่จะปรุงโอสถได้ หากไม่มีสิ่งนั้นเราก็ไม่สามารถชำระล้างพิษในร่างกายนางได้ นางจะต้องตายนางจะตายงั้นหรือ ใบหน้าของเจียงวู่เฉิงมืดมน พี่ใหญ่หวางหยวนด้วยสถานะของท่านในตอนนี้และรวมกับที่ท่านมีคุณสมบัติที่จะพบกับจักรพรรดินีเล้ง เป็นไปได้หรือไม่ที่ท่านจะพาข้าไปพบกับนาง เขาถาม เจ้าอยากพบกับองค์หญิง หวางหยวนตะลึงและคิดอยู่พักหนึ่ง ข้าสามารถพาเจ้าไปยังที่พักของนางได้ แต่ส่วนที่เหลือขึ้นอยู่กับว่านางจะพบกับเจ้าไหม เจียงวู่เฉิงตอบกลับ นั่นก็เพียงพอแล้ว ไปกันเถอะหวางหยวนพยักหน้าแล้วพาน้องชายของเขาไปที่ตำหนักขององค์หญิง มีลานอันเงียบสงบขนาดใหญ่ในส่วนที่ลึกสุดของพระราชวัง ลานแห่งนี้เป็นที่พำนักขององค์หญิงของถังแห่งตะวันออกหวางหยวนมาถึงหน้าลานพร้อมกับเจียงวู่เฉิง โปรดบอกองค์หญิงว่าหวางหยวนมาขอเข้าพบ หวางหยวนพูดกับสาวใช้ข้างประตู ท่านปรมาจารย์องค์หญิงบอกไว้ว่าจะไม่ยอมพบใคร เป็นเวลากว่าร้อยปีแล้วที่นางอยู่แต่ข้างในแม้แต่จักรพรรดินีเล้งก็แทบจะไม่ได้พบกับนาง ดังนั้นโปรดกลับไปเถอะ สาวใช้ตอบ หวางหยวนขมวดคิ้ว ไปบอกองค์หญิงว่านักดาบสหายเก่าแก่คนหนึ่งของนางต้องการมาเยี่ยมเยียน เจียงวู่เฉิงก้าวไปข้างหน้านักดาบสหาย สาวใช้สับสนเล็กน้อย หลังจากลังเลอยู่พักหนึ่งนางก็พยักหน้าและพูดขึ้น ท่านปรมาจารย์ โปรดรอสักครู่ น้องสามข้าสงสัยว่านางจะยอมพบเจ้าหรือไม่ หวางหยวนจ้องมองเจียงวู่เฉิงด้วยความสนใจข้าก็ไม่รู้ เจียงวู่เฉิงส่ายหัว เขาและเล้งรู่เฉิงเป็นสหายกันแต่ความสัมพันธ์ของพวกเขาค่อนข้างละเอียดอ่อน เจียงวู่เฉิงไม่ชัดเจนเกี่ยวกับตำแหน่งของเขาในหัวใจนางสาวใช้กลับมาและมองเจียงวู่เฉิงด้วยท่าทางประหลาดใจก่อนจะพูดขึ้น นายท่าน องค์หญิงบอกให้ข้าพาท่านเข้าไป หวางหยวนยิ้มกว้าง น้องสามดูเหมือนว่าเจ้าจะมีสถานะในหัวใจขององค์หญิง เท่าที่ข้ารู้ตลอดหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมามีคนมากมายขอเข้าพบกับนางแต่ไม่มีใครสักคนที่ประสบความสำเร็จเจียงวู่เฉิงยิ้มจางๆภายใต้การนำทางของสาวใช้เจียงวู่เฉิงและหวางหยวนก้าวเข้าไปในลานมันใช้เวลาไม่นานก่อนที่พวกเขาจะมาถึงสวนแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยดอกไม้ทุกชนิดที่ใจกลางสวนมีโต๊ะหยกที่มีหญิงสาวผู้งดงามนั่งอยู่ ขณะที่เจียงวู่เฉิงและหวางหยวนก้าวเข้ามาในสวนแห่งนี้ พวกเขาก็เห็นนางทันทีความงามของนางสุดจะพรรณนาความเย็นชาของนางทำให้นางมีรูปลักษณ์ดุจนางฟ้า การรวมกันของสองสิ่งทำให้เกิดเสน่ห์ที่น่าสนใจ ไม่ใช่ครั้งแรกที่หวางหยวนได้พบกับนางเขาเคยเห็นนางครั้งหนึ่งเมื่อศึกษาเรื่องพิษดวงใจเหมัน หวางหยวนอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ ไม่น่าแปลกใจที่ผู้มีพรสวรรค์รุ่นเยาว์มากมายจะคลั่งไคล้นางอย่างมาก นางคู่ควรกับมันจริงๆ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ